Salmon Podcast มันสดอร่อย
Myth Universe จักรวาลตำนานปรัมปรา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case ครับไม่ใช่
Trace Talk ครับผม
ครับผม
ครับ
Myth Universe ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณยศวรรณพงศ์ครับ
เหมือนผมเพิ่งมาไปเองนะ
ไม่พึ่งนะนานแล้วเหมือนกันนะ
ไซเรนไง
ล่าสุดไซเรนก็หลายตอนแล้ว
ก็สี่ สี่ห้าตอน
ใช่
คนยังไม่เบื่อใช่ไหม
ก็เป็นเดือนแล้วนะ
เออก็จริงก็จริง
ก็จริงก็จริง
อืมอืม
วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องเทคโนโลยี
เฮ้ยจริงปะ
MarTech
ฮะ MarTech ก็คือเป็นแบบ Marketing
Marketing Technology Company
Technology คือเวลาเราทำ ad อะไรพวกเนี้ยมันต้องมี tech ในการแบบ research data
ใช่ครับ
มันคือมา support ตรงนั้นถูกไหม
ใช่ครับอันนี้คือเรียกว่าเป็นบริษัทข้ามชาติ
อ่าแล้วเข้าเรื่องตอนไหนนะ
ระดับโลก
อันนี้ผมสามารถพาเข้าเรื่องได้เลยใช่ไหม
<laughs> พาเข้าเรื่องได้พาเข้าเรื่องได้คืออยากคุยเรื่องนี้มานานแล้วมันคือเราปกติเราเล่าตำนานต่างๆยังไม่เคยเฉียดมาแถวนี้เลยมันคือแถวตะวันออกกลาง
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
วันนี้ก็เลยจะมาคุยเรื่องอาลีบาบา
เฮ้ยของแจ็คหม่า
แจ็คหม่า
โอ้โหที่เป็นอีคอมเมิร์ซ
<laughs> ใช่ใช่
อันดับต้นๆของจีน
ของต้นๆของจีนแล้วก็มีอาลีเพย์ต่างๆใช่ครับ
ครับผม อ่าใช่ใช่ครับ
คือ มันเริ่มมาจากการที่พี่ไป search ดู
อืม
ว่าเอ๊ะชื่ออาลีบาบาเนี่ยมันมาจากอาลีบาบาจริงๆไหม
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
ปรากฏจริง
ก็น่าจะจริงแหละ
ปรากฏว่าจริงซึ่งที่มามันน่าสนใจมากเพราะว่าเหมือนแจ็คหม่าเขาบอกว่า เขาอะไปอยู่ใน coffee shop ร้านกาแฟที่ซานฟรานแล้วเขาก็คิดขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยชื่ออาลีบาบาเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
มันเป็นชื่อที่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนแบบว่า มัน คนอะดูจะค่อนข้างรู้จัก
อ่าก็จริงมันเป็นนี่มันเป็นแฟนตาซีที่ mass มากเหมือนกันนะ
ใช่ทีเนี้ยสิ่งที่เขาทำอ่ะเขาก็เลย ถาม
อืม
พนักงานเสิร์ฟว่าแบบคุณรู้จักอาลีบาบาไหม
อ่า
พนักงานเสิร์ฟก็บอกว่าอ๋อรู้จักสิ Open Sesame ไง
อ่า
แล้วเขาเลยบอกเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นไปได้นี่
อืม เออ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 
ไอชื่อนี้มัน mass จริงว่ะแล้วสิ่งที่เขาทำจากนั้นอ่ะคือ เขาอ่ะเดินไปที่ถนนในซานฟราน
อืมอืม
แล้วเขาไปถามคนประมาณ30คนคือเจอใครก็ถามว่ารู้จักไหม
อืม อืม อืม
ชื่อนี้อาลีบาบา คนก็ตอบรู้จักแบบ หมดเลย
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคนแบบ คนเชื้อชาติไหน
อ่าฮะ
ต่างเคยได้ยินชื่ออาลีบาบา
ซึ่งมันก็มีน้อยชื่อเหมือนกันนะที่คนจำนวนมากเกือบทั้งหมดทุกคนเนี่ยจะรู้จักหมด
ใช่
เออ
ซึ่งอ่ะยศรู้จักอาลีบาบาแค่ไหนชื่อ
ก็ Open Sesame Sinbad อะไรใดๆเออการเดินทางข้ามทะเลทรายมีการแบบ
แนวนั้น
ไม่รู้มีสู้รบกันหรือเปล่ามีอูฐแน่นอนอะไรเงี้ยก็จะมีภาพประมาณนั้นอ่ะ
ประมาณนั้นเนาะแบบอาหรับอาหรับหน่อย
เออ อาหรับอาหรับ
ทีเนี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ่ะสิ่งเนี้ยมันพูดแล้ว คน คุ้นชื่อทันที
อา
แล้วอาลีบาบาในเรื่องอ่ะมันก็ไม่ใช่โจรมันคือเรื่องมันคืออาลีบาบากับ40โจร
อะฮะ
อาลีบาบาเป็นพ่อค้า
ครับ
ที่เป็นแบบคนฉลาดเป็นคนแบบ kind person
อืมๆๆ
มา Open Sesame ให้กับ small medium size business ทั้งหลาย
อา SME อาครับ
SME ต่างๆประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นชื่ออาลีบาบาขึ้นมา
อืม
ทีนี้วันนี้ก็เลยจะมาเล่าเรื่องนี้ว่าไอ้เรื่องอาลีบาบาเนี่ยมาจากไหน
อืม
ครับ เริ่มอันแรกเลยคือว่า เรื่องอ่ะจริงๆมันมาจาก นิทานที่เรียกว่าพันหนึ่งราตรีอ่ะ
อา เคยได้ยินชื่อแต่ผมอะไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับอะไรพวกนี้เท่าไร
ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ก็เพิ่งไปหาหนังสือเล่มนี้เจอซินแบดเจ้าแห่งกาลาสี
อันนี้หนังสือปุนๆเปล่าเนี่ย
เป็นหนังสือพี่เมื่อประมาณแบบ20กว่าปีที่แล้ว
เฮ้ยแต่มันยังดูใหม่อยู่เลยนะ
เก็บหนังสือดี
เออตอนนี้พี่โจ้กำลังเปิดหนังสืออ่านให้ทุกคนฟังอยู่นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับทีเนี้ย เรื่องมันเริ่มอย่างนี้เรื่องมันเริ่มว่าพันหนึ่งราตรีอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องของ อาณาจักรเปอร์เซียอันหนึ่ง
อา
แห่งหนึ่งคือมีพระราชาชื่อว่าชาริยา
ครับ
แล้วก็มีน้องชายชื่อว่าชาซามัน
อือฮึ
สองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันแต่ปรากฏว่า เรื่องราวรวบรัดประมาณหนึ่งมันคือว่า
อืม
สองคนนี้อยู่ในอาณาจักรปกครองอาณาจักรมีพระมเหสีต่างๆแต่ปรากฏว่า
อืม อืม
ชาริยาเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งจะเดินทางไปเยี่ยมน้อง
อา
แล้วเหมือนแบบลืมของอะ
อืม
ลืมของว่าเฮ้ยเราแบบเราจะเอาของอันนี้ไปให้น้องชายเราก็เลยกลับเข้าวังมาอีกทีนึงปรากฏว่าเจอเมียตัวเองไปมีชู้อยู่กับทาส
อืม อือฮึ อ้าว อ้าว
ด้วยความอารมณ์โกรธก็เลยแบบเรียกว่า ใช้ดาบสังหารทั้งคู่เลย
ครับ
แล้วก็เดินทางแบบซึมๆไปหาน้องชาย
อืม
น้องชายก็ถามแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเล่าให้ฟัง ปรากฏว่าพออยู่ในอาณาจักรของน้องชายอยู่ในวังของน้องชายก็ดันไปแบบ
อืม
พบเห็นว่า ภรรยามเหสีของน้องชายอ่ะ
อา
ก็มีชู้กับเหล่าทาสเหมือนกัน
เฮ้ย <chuckles> เออ
มีชู้กับคนเหมือนกัน ก็เลยบอกน้องชายกลายเป็นว่าสองคนนี้ก็ สังหาร
อือฮึ
มเหสีและเหล่าทาสทิ้ง
ในวันเดียวกัน
แล้วหลังจากนั้นน่ะก็เลยกลายเป็นว่าพระราชาองค์เนี้ยไม่เชื่อใจอิสตรีอีกเลย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแกเปิดรีคูดคนอ่ะ
อืมอืม
แกเปิดรีคูดเมีย
อืม
แล้วก็ให้ผู้หญิงในอาณาจักรเนี่ย เข้ามาเหมือนบำเรอให้
อืม อือฮึ
ในแต่ละวันแล้วก็จะฆ่าทิ้ง
อา
ในรุ่งสาง
โอ้โฮเพราะว่าไม่อยากมีความสัมพันธ์
เพราะว่าไม่อยากมีความสัมพันธ์แล้วก็แบบไม่ไว้ใจใครอีกต่อไป
ซึ่งมันโหดมากเลยนะ
โหดมากๆโหดมากๆทีเนี้ยปรากฏว่าเรื่องนี้มันก็กลายเป็นสิ่งที่
เออ
คนในอาณาจักรรับไม่ได้
อืม
ก็มีคนหลายคนที่แบบว่าย้ายหนีออกไป
อืม
บางคนก็เสียลูกสาวไปเสียพี่น้องไปอะไรเงี้ยไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เรื่องมันก็เดือดร้อนไปถึงเสนาบดี
ครับ
ที่ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วคนก็หนีไปหมดแล้วอะไรเงี้ยเสนาบดีเนี่ย มีลูกสาวอยู่2คน
อืม
คนที่เป็นคนสำคัญเนี่ยเป็นคนพี่ชื่อว่าชาลาซาดหรือเซเฮลาซาด
อือฮึ
หลายๆคนอาจจะคุ้นชื่อถ้าเป็นแบบสายละคร
อืม
เซเฮลาซาดเนี่ย เป็นคนที่สวย ฉลาด
อืม
แล้วก็ มาอาสาพ่อว่า เดี๋ยวจะขอไปแต่งงานกับพระราชาให้
อา
พ่อก็แบบห้ามปรามเฮ้ยเดี๋ยวจะตายนะลูกนั่นนี่นั่นนี่เซเฮลาซาดก็โอเคไม่เป็นไรมีแผ
อืมอืม อืม
นที่ว่าก็คือเดี๋ยวจะบอกน้องสาวไว้ว่า พอแต่งงานเข้าเรือนหอแล้วเนี่ยก่อนที่จะปิดประตูเข้าเรือนหอ
อา
ให้น้องเข้ามาแล้วบอกว่า ท่านพี่น้องอยากฟังนิทาน
อะฮะ ให้เล่านิทานให้ฟังหน่อย
สักเรื่อง ให้เล่านิทานให้ฟังสักเรื่องนึงหน่อย
อืม
เรื่องก็เกิดตามนั้นคือพอแต่งงานเรียบร้อยจะเข้าห้องหอน้องสาวก็ถลันเข้ามาบอกว่า
อืม
พี่ช่วยเล่านิทานให้เพื่อความเพลิดเพลินในค่ำคืนนี้ได้ไหม
อืม
เซราซาร์ก็เลยแบบได้ถ้างั้นตามนั้น แล้วเรื่องทั้งหมดของพันหนึ่งราตรีคือสิ่งนี้
อา
คือนิทานที่เซเฮราซาร์เนี่ย
อืม
เล่าให้พระราชาฟัง
อืม
แล้วความฉลาดของนางก็คือทุกครั้งที่กำลังจะรุ่งสาง
อืม
นางก็จะจบแบบ cliffhanging
อา เหมือน Netflix จบตอน
<laughs> ใช่ใช่
เออๆๆ
จบ cliffhanging ให้พระราชาโอ้ย เดี๋ยวคืนหน้าคืนพรุ่งนี้ต้องมาฟังต่อแล้ว
เออ ซึ่งพระราชาก็ไม่สามารถกดเนี่ย next episode ได้เหมือนเรา
ไม่ได้ไม่มี
ไม่มีคือต้องรอ
ต้องรอ
ยังไงก็ตามรอจนกว่าจะถึงเวลาพลบค่ำแล้วน้องเซเลฮาซาก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังต่อ
ใช่ใช่เพราะนั้นแล้วกลายเป็นว่า 1,000 กับอีก1ราตรีที่เธอเล่าเรื่องนี้
อา
ทำให้เธอรอดชีวิตมาเป็นเวลาโห 3 ปีได้ปะ
โอ้โฮ เกือบ3ปี
ซึ่งระหว่างนั้นก็คือเรียกว่ามีลูกให้พระราชา3คน
อือฮึอือฮึ
เป็นเจ้าชาย3คน และเรื่องอาลีบาบาก็เป็นเรื่องหนึ่งในนี้
อาเป็นหนึ่งใน1,001 ราตรี
ใน 1,001ราตรีนี้
อือฮึ
อ่ะ เรื่องเกิดอย่างนี้ครับอาลีบาบาเนี่ย เป็นพ่อค้า
อืม
มีพี่ชาย1คนชื่อว่าคัสซิมหรือว่ากอซิม
อืม
สองคนนี้มี character ที่ต่างกันมาก คนหนึ่งเนี่ยพี่ชายเป็นคนหยิ่งยโส
อืม
ฉลาด แล้วก็ละโมบโลภมาก
อีโก้
อีโก้ส่วนอาลีบาบาเนี่ยเป็นคนแบบจิตใจโอบอ้อมอารี
อะฮะ
ไม่วางตัวเย่อหยิ่งต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าพอถึงเวลาที่สองคนนี้แต่งงานกอซิมก็ตามสไตล์นิสัย
อืมๆ
ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงแบบฐานะสูง
อา
ร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ยส่วนแบบอาลีบาบาก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงแบบฐานะแบบปานกลาง
ครับ อยู่แบบสมถะ
อยู่แบบสมถะรักกันอะไรเงี้ย
อา
ทีเนี้ยครับปรากฏว่าวันหนึ่งที่อาลีบาบากำลังทำงานอยู่ไปตัดฟืนตัดไม้อะไรเงี้ย
อืม
ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียง
อืม
ม้า
อืม
ควบมาแต่ไกลดังมากเพราะว่ามันเป็น โจร
อา
จำนวน40คน
อะฮะ
ที่ควบม้าผ่านมาพร้อมกับแบบเห็นว่ามี ถุงใส่แบบเพชรพลอยเงินทองมากมายอะไรเงี้ย
อืม
อาลีบาบาก็หนีขึ้นไปแบบแอบอยู่บนต้นไม้ปรากฏว่าโจรอ่ะก็ผ่านอาลีบาบาไป
อืม
จนไปถึงแบบ เหมือนเป็นลานหินอันหนึ่งอ่ะ
อืม
ก้อนหินอันหนึ่ง แล้วเขาก็เห็นหัวหน้าโจรลงมาจากม้า
อา
แล้วก็พูดว่า Open Sesame
อะฮะ
ปรากฏว่าหินนะเปิดออ
เออ
กแบบ เฉยๆเลยซะอย่างนั้นอะไรเงี้ยซึ่งเซซามีมันก็คืองา
อืมๆ อือฮึ
จริงๆมันคือมาจากคำว่างานั่นแหละ
อืม
โจรทั้งหมดก็เข้าไปในนั้น แล้วก็เอาเพชรพลอยต่างๆอ่ะ
อืม
น่าจะเอาไว้ในนั้น
อืม
เพราะว่าอาลีบาบาไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในแต่
เป็นตู้เซฟ
เป็นตู้เซฟแต่พอออกมาปุ๊บอ่ะของมันหายไปหมดแล้วมันเหลือแต่พวกโจร
อา อือฮึ
แล้ว หัวหน้าโจรก็หันกลับไปพูดว่า close sesame
อืม
ก็คือปิดหินเรียบร้อย
อืม
หินก็แบบเรียบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงนั้น
อืม ครับ
พอโจรอ่ะคล้อยลับหลังไปสิ่งที่อาลีบาบาทำอ่ะก็เลยลงมาลองพูดบ้าง
อา
Open Sesame
ปรากฏว่า
เปิด
เออ
ปรากฏเปิด
คือมันไม่ได้แบบจำลายนิ้วมือไง
ไม่ใช่
คือมันแบบกดละเป็นตู้เซฟที่กดรหัสเอา
มันไม่ใช่ Face ID แล้วก็ไม่ใช่ Touch ID
เออๆๆ คือจำตัวเลขได้คือเปิดได้
ใช่ ก็เลยพอเข้าไปปรากฏว่าก็เห็นว่าในนั้นคือแบบ ภูเขาของสมบัติ
อืม
ที่น่าจะเก็บรักษามาโดยเหล่าโจรแบบหลายต่อหลายรุ่นแล้วเป็นร้อยร้อยปี
ครับ อะฮะ
เพราะมันเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ย ทีเนี้ย อาลีบาบาก็เลย ไปเอาถุงมา
อืม
แล้วก็แอบจิกมานิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ตัวเองร่ำรวยขึ้น
อา
แล้วก็เอากลับไปที่บ้าน ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวภรรยา ก็รู้สึกแบบอุ้ย เธอไปทำอะไรมา
อืม
ทำไมอยู่ๆเรามีเงินอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
อาลีบาบาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเราไปเจอถ้ำของเหล่าโจรมานะ40 คนอะไรเงี้ย
อืม
สิ่งแล้วเราก็จิกมานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้น
อืม
แต่ว่าเราไม่รู้
อืม
ว่าเงินเนี้ยหรือเพชรพลอยเหล่านี้ มันมีราคาเท่าไหร่
อา
เธอ ไปยืมตาชั่งมาจากพี่ชายเราได้ไหม
อืม
เดี๋ยวจะมาชั่งดูว่าเป็นยังไงปรากฏว่าเมียก็ไป หาบ้านพี่ชายกอซิม
อาเออ
แล้วก็ไปหาภรรยาพี่ชายแล้วก็ขอยืมตาชั่งมา
อา
ซึ่งภรรยาพี่ชาย ด้วยความเป็นคนแบบ
รวย
ก็ฉลาดและรวย
เออ
ก็แบบ อาลีบาบากับเมียมึงมีของที่ต้องชั่งถึงจะรู้ราคาด้วยเหรอวะ
อืมๆ
คือมึงจนอ่ะจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
อืมๆๆ
ก็เลยทำทริคไว้ด้วยการทาน้ำมันอยู่บนตาชั่ง
อืม
พอทาน้ำมันอยู่บนตาชั่งปุ๊บ เอาไปใช้เนี่ยพอชั่งอ่ะ มันก็จะมีแบบเหมือนพลอยอันหนึ่ง ที่ติดอยู่กับน้ำมัน
อา
แล้วก็กลับมาที่บ้าน
อา ก็จะได้รู้ว่ามันคือกาวดักหนูเอาไว้ดักแบบ
ใช่
รู้ว่าเอาอะไรมาชั่งถูกเปล่า
ใช่ใช่มันก็กลับไปที่บ้านก็เชี่ย
เออ
มึงต้องชั่งพลอยมึงต้องชั่งแบบทองเป็นสมบัติแน่นอนอะไรเงี้ย
เออ สมบัติแน่นอน อืม
ก็เลยมาแบบ เล่าให้กอซิมฟัง
อืม
แล้วกอซิมก็เลยมาแบบมาที่บ้านอาลีบาบาว่า แบบทำไมรวยขนาดนี้ไม่เห็นบอกกันบ้างเลยอะไรเงี้ย
เออพี่กูพี่มึงนะ
กูพี่มึงนะ
เออ
อาลีบาบาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องเล่าให้ฟังว่ามันมีถ้ำนี้อยู่
อืม
แล้วเป็นถ้ำของเหล่าโจรอะไรเงี้ยก็เลย กอซิมก็เลยคะยั้นคะยอให้พาไป
อืม
บอกที่ให้หน่อยว่าอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่า กอซิมก็เดินทางไปที่นั่นแล้วก็พูด Open Sesame
ก็เปิด
ก็เปิด
เออ
แล้วก็เลยเข้าไปด้วยความแบบเป็นคนละโมบโลภมากอ่ะ
อืม
กอซิมก็อยู่ในนั้นแล้วก็แบบ เหมือนบอก Close Sesame ปิดแล้วก็อยู่ในนั้นกะว่าแบบจะเอาแบบ
อืมอืมอืม
รถม้ามาขนดีไหมคิดอยู่อะไรเงี้ยแต่ด้วยความ greedy มากๆของเขาอะทำให้เขาลืมเว้ย
อืม
เขาลืมรหัส
ฮะ
ใช่
มันลืมได้ด้วยเหรอ
ลืมรหัสไปเลย
เออ
แล้วก็พูดเป็นอย่างอื่นไปเลยแบบ
เออ
ไม่ใช่ Open Sesame
Open Sausage
นะ Open อย่าง
Open Garlic
ใช่แล้วมันก็แบบมันก็ไม่เปิดเพราะว่ารหัสมันไม่ถูก
อืม อืมอืมอืม
ความซวยก็คือ โจรกลับมา
อา
แล้วโจรก็พูด Open Sesame
ก็เจอ
แล้วก็เจอกอซิมอยู่ในนั้น
อะฮะ
หัวหน้าโจรก็เลยเรียกว่าฆ่า
อืม
กอซิมทิ้ง
อืม
แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ
อืม
แขวนไว้ อยู่ในถ้ำมันกอนิดนึง
อันนี้มันต้องลงรายละเอียดในนิทานด้วยใช่ไหม
มันกออยู่เพราะว่ามันมีส่วนสำคัญบางอย่างในเรื่อง
อา อะฮะ
แล้วทีเนี้ยปรากฏว่าที่บ้านของกอซิมกับอาลีบาบาก็เห็นว่าแบบ
อืมอืม
เอ๊ะพี่หายไปนานจังเลยเว้ย
อืม
ไม่กลับมาสักทีอะไรแปลกๆแปลกๆอาลีบาบาก็เลยเดินทางไปที่ถ้ำแห่งนั้นแล้วก็ไปเปิดถ้ำ
แปลกๆ
ปรากฏว่า เจอพี่ตัวเองตาย
อืม
โดนแขวนไว้อะไรเงี้ยก็แบบเสียใจมาก
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่าสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเอาร่างของพี่ชายทั้งหมดกลับมา
อืม ครับ
กลับมาไว้ที่บ้านแล้วก็จะทำการ
อือฮึ
ฌาปนกิจให้
ก็คือทำพิธีอะไร
จะทำพิธีให้อะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ปัญหาคือ ก่อนทำพิธีอ่ะ
อืม
มันไม่สามารถทำพิธีทั้งที่โดนหั่นได้
อา
เพราะไม่งั้นมันจะน่าสงสัยว่ามึงไปทำอะไรมาทำไมอยู่มึงตายแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาจะพยายามที่จะ
อืม อืม
บอกคนอื่นไปว่าพี่เกิดอินซิเดนต์บางอย่างทำให้แบบเสียชีวิตกระทันหันอะไรเงี้ย
อา
สิ่งที่ต้องทำก็คือ อาลีบาบา ให้เมียไปดีล ช่างเย็บผ้าคนหนึ่งมา
อืม
โดยการแบบเนี่ยเราจะให้ สมบัติเธอนะแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือเธอต้องปิดตา
อืม อา
แล้วตามมา
อา
แล้วปิดตาตลอดที่ทุกเวลาที่ทำอะไรอยู่ก็ตามเราจะให้เย็บสิ่งหนึ่ง
อืม อืม
ก็ไปเอาช่างมาแล้วช่างก็มาเดินตามจูงมือมาถึงพอถึงบ้านก็มาเย็บ
อืม เย็บๆอาแต่จับก็รู้แล้วเปล่า
เรียกว่าเย็บศพ ให้ ใช่
เออ
เย็บศพให้กลับไปเหมือนเดิมแล้วก็กลับไป
ครับ
ให้เงินไปอีกหนึ่งอัน
อืม
ปรากฏว่า โจรอ่ะ พอกลับไปที่ถ้ำนั้นอ่ะไม่เห็นร่าง
อาก็คือศพหายไป
ของกอซิมก็รู้แล้วว่ามีคนรู้
อืม อา
รหัสนี้แต่
ก็สามารถเข้าออกที่นี่ได้
ใช่แล้วแต่ไม่รู้ว่ามึงอะใคร
อืม
ก็เลยไปสืบในหมู่บ้านใกล้เคียง
อืม
คือเขาก็อยู่ไม่ไกลนะมากหรอกอาลีบาบา แล้วก็เลยไปสอบถามคนแถวๆนั้น
อืม
ปรากฏว่าดันไปเจอช่างคนนี้
อืม
ไปเจอช่างคนนี้แล้วช่างก็บอกว่าแบบเหมือนนั่งอยู่ในบาร์แล้วบอกว่าเนี่ยวันก่อนอ่ะแปลกมากเลยมีคนอ่ะ
อืม
จ้างฉัน ให้เย็บ ร่างกายของคนคนหนึ่งด้วย
อืม
ไอ้สายสืบโจรก็หูผึ่ง
อืม
เฮ้ย เรื่องนี้น่าสนใจ
เออ จู่ๆใครจะมาให้เย็บร่างของคนคนหนึ่งวะ
ใช่ ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้คน สายสืบโจรคนนี้
อืม
ก็เลยให้ ช่างเย็บผ้าคนนี้ปิดตาแล้วก็เดินตามรูทที่เคยโดนปิดตาพาไปหน่อย
อืม อืม
ก็ไปเจอบ้านอาลีบาบา
อืม
ก็เลยทำช็อก
อืม
กาไว้ กาเป็นสัญลักษณ์ไว้ว่าบ้านนี้เดี๋ยวจะเอาโจร40คนมาบุกบ้านนี้
อือฮึ อืม
แต่ว่าเคราะห์กรรมดีมากที่บ้านอาลีบาบามีทาสสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่ามอเจน่า
ครับ
ทาสสาวคนนี้เป็นคนฉลาดมาก
อืม
มอเจน่า ตื่นมาตอนเช้ามาปัดกวาดบ้านเดินมาถึงหน้าบ้านเห็นเอ๊ะบ้านกู
อืม
มีกากบาทอยู่
อืม
ก็เลยคิดว่าไม่น่าดีแหละสิ่งนี้น่าจะมีอะไรร้ายๆเกิดขึ้น
อา
มอเจน่าก็เลยสิ่งที่ทำก็คือ เอาชอล์กอะ ไปกาทุกบ้านเลยในหมู่บ้าน
อาให้ไอ้โจรแม่งจำไม่ได้ ว่าบ้านไหนกันแน่วะ
ใช่ ก็เลยปรากฏว่าโจรมาถึงปุ๊บ ไอ้เหี้ยบ้านหลังไหนวะหาไม่เจอ
เออ เออ
ไอ้สายสืบก็โดนลงโทษไป
อืม
แล้วก็เลยว่าเดี๋ยวเอาใหม่ ค่อยมาใหม่ ทีนี้วันรุ่งขึ้น
อืม
หัวหน้าโจรก็เลยว่าต้องถึงมือกูแหละ
อืม
กูเดี๋ยวกูทำเอง ก็เลยทำเหมือนเดิมคือไปหาช่างคนนั้น
อืม ให้พาไปให้หน่อย
และให้พาไปแต่ทีนี้ไม่ทำสัญลักษณ์แหละ
อืม
ก็มองประตูแล้วก็จำว่ามันคือบ้านหลังนี้นะ
อืม อืม
ก็เลยไม่มีสัญลักษณ์อะไรบนนั้น แล้ว โจรก็กลับหัวหน้าโจรก็กลับไป เพื่อที่จะ ไปซื้อเอาสมบัติไปซื้อโอ่งมาแบบ
อา
39อัน แล้ว อันหนึ่งอ่ะเอาน้ำมันใส่ให้เต็ม
อืม
ส่วนอันที่เหลือให้โจรแต่ละคนอ่ะเข้าไปอยู่ในนั้น
อะฮะ
แล้วก็ทำทีเป็นพ่อค้าน้ำมัน
อืม
เข้ามาในเมือง พ่อค้าน้ำมันก็แบบเหมือนเข้ามาในเมืองแล้วก็ แวะพักผ่านมาเจอบ้านอาลีบาบาก็บอกว่าเอ้ยเดินทางมาไกลมากเลยขอพักหน่อยได้ไหม
อืม
ขอพักในบ้านหน่อย อาลีบาบาด้วยความเป็นคนอบอ้อมอารีก็เลยให้พักในบ้าน
อืม
ปรากฏว่า วันนั้นน่ะหัวหน้าโจรมีซิกกับทางลูกน้อง
อืม
ว่าถ้าปาก้อนหินไปให้โผล่ออกมาฆ่าคนในบ้านให้หมด
อืม
เคราะห์กรรมดีเหมือนกัน มอเจน่าที่เป็นทาส
อืม
วันนั้นน่ะเผอิญอยากได้น้ำมันมาทำกับข้าว
อา
ก็เลยเดินไปเอ๊ะเรามี
น้ำมันนี่
น้ำมันอยู่เยอะเลยนี่ของพ่อค้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวแอบใช้นิดนึงดีกว่า
เออ อืม
ก็เลยเดินไปที่ตุ่ม พอเดินไปที่ตุ่มที่วางไว้พอไปแตะปุ๊บปรากฏว่าในตุ่มมีเสียง
อา
ในตุ่มมีเสียงบอกว่าเอายัง
อ๋อนึกว่าส่งซิก
<laughs> นึกว่าส่งซิก
นึกว่าส่งซิก
มอจิน่าก็แบบด้วยความฉลาดก็เลยรู้ทันก็เลยทำเสียงต่ำๆแล้วบอกว่า
อืม อืม
รอก่อนรอก่อนยังแน่ยัง
อาๆๆๆ
ก็แตะไป
อืม
ทุกตุ่มเลยทุกตุ่มก็แบบเอายังเอายังเอายังอันนี้ก็แบบยัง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 จนกระทั่งเจอตุ่มสุดท้ายเป็นน้ำมัน
อืมๆๆ อืม
ก็เลยโอเคงั้นเอาน้ำมันมาใช้ยังใจเย็นอยู่
อืม อืม
แล้วก็คิดอยู่ว่าจะทำยังไงกับคนเหล่านี้ดี
อืม
มอเจน่าก็เลยเอาน้ำมันเนี่ยมากกว่าที่ทำกับข้าว เอาน้ำมันมาส่วนหนึ่ง ต้มให้เดือดแล้วก็เอาน้ำมันไปเทราดโจรที่อยู่ในตุ่ม
แต่ แต่ละไห
ตายห่าหมด
ตายห่าหมดเลย
ทุกคน
อาโอเคอันนี้คือเรื่องเล่านะ
อันนี้คือเรื่องเล่าครับทุกคน
<chuckles> ครับ
อันนี้คือนิทาน
อะฮะ
แล้วปรากฏว่าหัวหน้าโจรคืนนั้นก็ปาก้อนหินไปที่สวน
อา
ปรากฏเงียบหมด
อา
ก็แบบก็คิดในใจไอ้พวกนี้เนี่ยห
หลับ อืมอืม
ลับแน่นอนก็เดินไปดูปรากฏลูกน้องตายหมดทุกคน
อือฮึ
เหลือตัวคนเดียว
กลายเป็นว่าตอนนี้ Morgana เป็น serial killer แล้วนะ
เป็น serial killer แล้วเป็น serial killer แต่ว่าช่วยบ้านตัวเองไว้
เออ <chuckles>
ช่วยบ้านตัวเองไว้ ก็เลย หัวหน้าโจรก็เลยหลบหนีไป จนกระทั่งอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ในบ้านผ่านไป เวลาผ่านไปนานสองนาน
ครับ
ลูกชายของอาลีบาบากับเมียเนี่ยก็โตแล้วเป็นพ่อค้า
อืม อืม
ปรากฏว่ามันมีคนที่มาทำการค้าด้วยคนหนึ่งบอกว่าอยากจะมาเยี่ยมบ้านหน่อย ก็เลยพาเข้ามาในบ้าน ปรากฏว่าพอมาต้อนรับขับสู้กินข้าวกัน
อืม
มอเจน่าจำได้ว่านี่คือหัวหน้าโจร
อะฮะ
แล้วก็แอบเห็นว่าในเสื้อผ้าเขามีกริชอยู่
อา
มีดาบมีแบบมีดสั้นอยู่ที่จะแบบกะว่าจะเอามาฆ่า
อืม
มอเจน่าก็โผล่ออกมาเหมือนแบบมาไล่ลำให้ดูว่าแบบเอ้ยเนี่ยตอนกินข้าวเพื่อความเพลิดเพลินเนาะเรามาไล่ลำให้ดูดีกว่านั่นนี่นั่นนี่เพราะว่าตอนนั้นเหมือนแบบหลังจากช่วยชีวิต
อืมอืม อืมอืม
อาลีบาบาไปตอนที่โจรมาบุกคราวนั้นนะ ก็ไม่ได้เป็นทาสแหละ
อืม
อาลีบาบาแบบซาบซึ้งใจมาก
อืม
ก็เลยให้มอเจน่าเลิกเป็นทาสแล้วมาเป็นลูกสาวดีกว่า
อืม อา
เลี้ยงดูให้ดีอะไรเงี้ย มอเจน่าก็ออกมาไล่ลำให้แบบหัวหน้าโจรดูแล้วก็หยิบกริชออกมาแทง
อืม อา
<laughs> หัวหน้าโจร
อาศพที่40
ตาย
เออ
ตาย นั่นแหละครับแล้วก็เลยแบบอาลีบาบาตกใจมากว่าเฮ้ยเขาเป็นแขกเราทำไมทำแบบนั้นอะไรเงี้ยมอร์เจน่าบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เนี่ยเขาจริงๆแล้วเขาเป็นหัวหน้าโจรดูสิเขามีแบบดาบอยู่เขาพกมีดมาอยู่อะไรเงี้ย
เออ อืม พกมีดเต็มเลย อืม
อาลีบาบาก็แบบโห
ขอบคุณมาก
นี่ เธอช่วยชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม
ถ้าอย่างเนี้ยเธอไม่ต้องเป็นแค่ลูกสาวเราแล้ว
อืมมาเป็นแม่เราเลย
เธอไม่ใช่ <laughs> เธอมาแต่งงานกับลูกชายเราดีกว่าเราจะได้เป็นแบบเป็นครอบครัวจริงๆเดียวกันจริงๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อา ครับ อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าอาลีบาบา
อืม
ก็ รู้ถึงที่ตั้งของสมบัติโจรโจรก็ตายหมดแล้วก็เลยครอบครองสมบัตินั้นแล้วก็เรียกว่าเอามาใช้เองเอามาแจกจ่ายให้คนอื่นนะ
เออ อืม
นับแต่นั้นเป็นต้นมา
ก็ Happily Ever After
Happily ever ever after
อา
เหมือนกับอาลีบาบาที่เป็นพื้นที่ให้กับ
อ๋อ
small และ medium SME ทั้งหลาย
อันนี้เราไม่ได้รับ ad เขามาใช่ไหม
ไม่ได้รับแอดเข้ามาครับแต่ว่ามันเป็นประมาณนั้นครับ
ครับ อืมเราเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็น Morgana ดีไหมคือผมรู้สึกว่า The แบกเหมือนกันนะ
รู้สึกอาลีบาบาไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะรู้แค่แบบ
เจ้าของบ้าน
ซ่อนบนต้นไม้แล้วก็เห็นจดรหัส
อ่ะ
ATM มาเออจดดูคนข้างหลังอะคือแบบเป็นโจรอะ ดูแบบดูรหัส ATM คนข้างหน้ามาแล้วก็ไปกดเอาเงินออกมาได้แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่เหลือคือมอร์เจน่าล้วนๆ
เออคือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนที่โจรซ่อนอยู่ในไหอะอาลีบาบารู้หรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้
เพราะว่าคือในเรื่องเนี่ยมันมีซีนที่ว่ามอร์เจน่าเนี่ยเช้ามา
อืมอืม
เดินพาอาลีบาบาไปดูว่านี่ในเนี้ยมีโจรตายอยู่
<chuckles>
ในเนี้ย
อา เออผมชอบซีนนี้นะ ผมชอบนะ
แล้วอาลีบาบาก็ฮะอะไรนะ
เออเออ
โจร30กว่าคนอยู่ในนี้
อืม
นั่นแหละครับ
ดีครับเป็นเรื่องราวที่ประทับใจ
ครับจบครับจริงๆมันก็ไม่ได้มีคติสอนใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องแบบ
ครับ เออเออเออ
น่าตื่นเต้น
แล้วพี่ว่าทำไมเรื่อง อาลีบาบามันถึงเป็นเรื่อง top ของพันหนึ่งราตรีวะ
พี่ว่าความ น่าจะเป็นความจำง่ายของมัน
อืมชื่อ
ทั้งชื่อแล้วก็ไอ้วลี
พล็อต
Open Sesame
อาๆๆๆอืมๆ
ก็เรียกว่าติดหูมากๆจริงๆมันมีเรื่องอื่นๆอีกที่พี่ว่ามันก็น่าเล่าเหมือนกันแต่ด้วยความที่แบบ
เออ
มันเหมือนเป็นคอลเลกชันอ่ะคือเขาเรียกว่าคอลเลกชันของนิทานซึ่งจริงๆมันมีการแบบ
ครับ
add เพิ่มไปแต่ละยุคสมัย
อือฮึๆ
แต่ว่าพันหนึ่งราตรี original มันก็จะมีเรื่องอยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
อย่างอาลีบาบาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ add เพิ่มมาในยุคสมัยหนึ่งเหมือนกัน
อา แล้วมันมีเรื่องอื่นอีกไหมที่แบบน่าสนใจ
ก็มีซินแบดผจญภัย
ซินแบดซินแบดนี่ก็ได้ยินบ่อย
ใช่ก็ซินแบดในเรื่องถ้ากล่าวเกริ่นคร่าวๆมันคือว่า มันเป็นการคุยกันระหว่างซินแบดที่เป็นโจรสลัดกะลาสีกับซินแบดที่เป็น landsman เป็นซินแบดคนทูลของ
อา อา
เขาคุยกันแล้วซินแบดที่เป็นกะลาสีก็เลยเล่าการผจญภัยให้เขาฟัง
อืม อืม
คือเล่าในเล่าอีกทีหนึ่งในขณะเดียวกับที่เซเลฮาซานก็เล่าเรื่องนี้
เออ
ให้พระราชาฟังอีกทีหนึ่ง
เออเขาชอบแบบมีความนี้นะ อืมจริงๆมันคือภาษาแบบคือผมไม่รู้ว่าศัพท์นิยายเขาเรียกว่าอะไรเคยได้ยินมาว่ามีนักเขียนอย่าง Margaret Atwood อะก็ชอบใช้เทคนิคแบบเล่าซ้อนเล่า
อ๋อเหรอ
มีละครซ่อนอยู่ในเรื่องนี้อีกทีนึงแล้วก็เล่าเรื่องละครแล้วก็ตัดภาพมาเป็นชีวิตจริงในเรื่องเนี้ย
อ่า
คือแบบมีหลาย POV อ่ะเออก็ถือว่าน่าสนใจดี มันเก่าแค่ไหนวะพี่พันหนึ่งราตรีอะ
พันหนึ่งราตรีจริงๆมันจะเป็นนิทานแบบมุขปาฐะแต่ว่ารวบรวมจริงๆมันจะช่วงประมาณปีแบบศตวรรษที่17อะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋อ
ส่วนเรื่องที่เสริมมามันก็ศตวรรษที่18ก็เพิ่มบางเรื่องมา
ก็คือไม่ได้เก่าแบบ ancient อะไรขนาดนั้น
ไม่ได้เก่ามากขนาดนั้น
อืม
บางที่เขาก็เรียกว่า Arabian Night
อือหือ
อ๋ออีกเรื่องนึงของพันหนึ่งราตรีที่เราเองน่าจะคุ้นคืออาลาดิน
อืม อ่าที่เป็นดิสนีย์
ก็เป็น ใช่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องพันหนึ่งราตรีเหมือนกัน
เอออลาดินนี่คุ้นมากๆครับ
แต่มันมีตำนานนะที่น่าสนใจคือมันมีคนคิดว่ามีทฤษฎี
อืม อืม
ว่าอาลาดินอาจจะเป็นคนจีน
ฮะ เส้นทางสายไหมอะไรเงี้ยเหรอ
แนวนั้นแนวนั้นจริงๆ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าชื่ออาลาดินน่ะมันดูไม่ใช่ชื่ออาหรับ
เหรอ
เขาว่าอย่างนั้นนะแล้ว
อืม
มันอาจจะมีสำเนียงมาจากต่างประเทศแปลว่าอาลาดินอาจจะเป็นชื่อคนต่างชาติของอาหรับ
อืม เออ น่าสนใจนะ
อะไรอย่างงี้
ครับ
ไว้เดี๋ยวหามาพูดคุยกันอีกทีนึง
ได้แต่อลาดินนี่ก็เฮ้ยแต่มันก็แฟนตาซีหมดเลยนะทั้ง Open Sesame ทั้งยักษ์ในตะเกียงอะไรเลยก็แฟนตาซีหมดเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่หรือซินแบดเองมันก็จะมีพวกแบบเดินทางไปเจอ
อืม
นกยักษ์นกร็อกอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แนวนั้น
คือถ้าเปรียบเทียบมันอ่ะมันคือแบบ Odyssey เหรอไม่มันคือ Odyssey เวอร์ชันอาหรับเหรอหรือว่า
มันคล้ายๆมันคล้ายๆพวกเทพปกรณัมแต่ว่ามันไม่ได้มีเทพเจ้า
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วก็จะมีการบูชาอัลเลาะห์อะไรเงี้ยอยู่ในเรื่องเพราะนั้นแล้วเขาจะพูดถึงเอกะเทวะมากกว่าคือแบบเทพคืออัลเลาะห์
อ๋อ อืม อื ม นึกออกนึกออกครับ
ประมาณนั้นครับ
โอเคครับ
ครับโอเคงั้นก็ประมาณนี้
อือฮึ
ครับติดตามรายการ Myth Universe ได้ทุกวันพุธนะครับทุกช่องทางของ Salmon Podcast เอ้ย ยศมีอะไรอยากฝากไหมงานเงินใครหัวลงใครหัวเราะ
ไม่ไม่มีไม่มีก็
มีอะไรน่าฝาก ไม่มี
ติดตามใช้ชีวิตกันต่อไปครับทุกคน <chuckles>
<laughs>
ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ